สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับชาเย็นเหมือนเดิมในเกม The Sims 4 เขาบอกก่อนเลยนะคะ ที่ชาเย็นเนี่ยไม่ได้เล่น Ark Survival นะทุกคน เพราะว่าโลกของประเทศไทยคือร้อนมาก และคือคอมชาเย็นเนี่ยแทบจะระเบิดเลยทุกคน เพราะว่า บ้านของชาเย็นเนี่ยคือไม่ได้มีแอร์นะทุกคน แล้วก็การเปิดแอร์ตอนกลางวันเนี่ยเป็นอะไรที่เปลืองค่าไฟสุดๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือแบบ เปลืองมากทุกคน เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหมดประมาณแบบ 2-3 พันขึ้นอะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็คือชาเย็นเนี่ยจะมาแต่งซิมกัน โดยที่ลุคของซิมของชาเย็นเนี่ยก็จะเป็นลุคแบบ base เกมทั้งหมดเลยนะทุกคน โดยที่แบบว่า อุปกรณ์ของแต่งหน้าหรือว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยจะไม่ใช้ mod เลย มันจะเป็นไปได้เหรอทุกคนว่าซิมมันจะสวยได้ยังไง อะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลย นี่ก็จะเป็น finish look นะทุกคน สวยมากทุกคนชาเย็นรู้สึกว่าหุยภูมิใจในตัวเอง สามารถใช้ของ base เกมมาแบบดึงประสิทธิภาพหน้าซิมให้แบบให้สวยขนาดนี้ รอบนี้เนี่ยเป็นผู้ชายแต่ว่า เอ้ย รอบนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยชาเย็นอาจจะทำเป็นผู้ชายให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะทุกคนชาเย็นไปแล้วบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขค่ะ enjoy กับการใช้ชีวิตนะ